สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนคะ ทอล์กนี้เคที่จะคุยเรื่องของพี่เอ ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ พี่เอค่ะ มีครอบครัวแล้วมีลูกมีผัวที่ดี ทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ว่าคนละหน่วยงานที่กรุงเทพ เจ็ดปีอยู่ด้วยกันมา ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน เรียกว่าอยู่ด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจ การงานก็ดี ฐานะก็มั่นคง นะคะ จากนั้นให้หลังมาไม่นาน พี่เอ นะคะ หน่วยงานของพี่เอนี่ก็ย้ายพี่เอไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัด พอไปต่างจังหวัดพี่เอก็ห่างจากลูกกับผัว ตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากไปน้องเคที่ พี่ไม่ได้อยากไป แต่ที่พี่ไปคือตำแหน่งมันก็ใหญ่ขึ้น งานมันโตขึ้น ก็เลยไป ไปก็ไปมีเพื่อนสังคมมีลูกน้องใหม่ ไปเจอเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่ง เข้างานมาไม่นาน นะคะ ก็ทำงานดี ใส่ใจ เป็นงาน แล้วก็เรียกว่าคอยบริการพี่ๆในออฟฟิศ ไอ้น้องคนเนี้ย เราเห็นเขาเนี่ยเราก็เอ็นดู แล้วก็ฝากฝังลูกน้องในออฟฟิศว่าช่วยดูแลช่วย train งานฝึกงาน นะคะ ช่วยสอนน้องมันหน่อย น้องมันหัวดี เป็นงานเร็วนะคะ เรียกว่าเรียนรู้เร็ว ก็ไม่มีอะไร ก็ทำงานด้วยกันมาตลอด ได้เจอกันทุกวัน ได้คุยกัน มันก็จะเป็นแบบเหมือนว่าเอาใจพี่แต่ละคน เสิร์ฟกาแฟ นู่นนี่นั่น คอยซื้ออาหารให้อะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกเอ็นดู รู้สึกเออชอบไอ้น้องคนนี้ขยันดีนะคะ เอาใจใส่หน้าที่การงาน ก็ไม่ได้มีอะไร อยู่ต่อมานะคะ น้องในออฟฟิศก็มีงานวันเกิด ก็ชวนทุกคน ชวนพี่เอไปงานวันเกิด พี่เอก็ไปนะคะ ในงานก็จะมีงานกินเลี้ยงกินกันดื่ม มีการเต้น เปิดเพลงเสียงดังเต้นกัน ก็ในงานก็คุยกันไปสัพเพเหระเรื่อยเปื่อย คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็มองไปเห็นน้องมันเนี่ยนะคะ แอบมองเราอยู่ตลอด นะคะ น้องเคที่ มองไปทีไรก็เห็นมันแอบมองเราอยู่ เราก็ว่า เอ๊ะ ไอ้น้องคนนี้มันยังไง หรือว่ามันเมา ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร นะคะ ก็น้องก็ชวนออกไปเต้น ก็ไปเต้นกันนู่นนี่นั่น มันก็เดินตามไป ก็ไปบอก พี่ว่า พี่เอ ผมขอเต้นด้วยคนได้ไหม เราก็ เอ้า ก็เข้ามาเต้นสิ ใครจะว่าก็มาเต้นกันอะไรอย่างเงี้ย น้องเนี่ยมันห่างจากพี่น้องเคที่ประมาณสิบปีเลย พี่เป็นหัวหน้า เขาเป็นลูกน้อง ห่างกันเป็นสิบปี เราก็เอ็นดูมันเหมือนน้องคนหนึ่ง ทำงานเก่ง ก็มาเต้นก็เต้นด้วยกัน เต้นกันไปกันมา เต้นกันไปคุยกันไป จนดึกดื่นวันนั้น หลังจากนั้นก็พากันกลับ นะคะ ทีนี้นะคะ มีลูกน้องเขามีรถเขาจะไปส่งพี่เอที่บ้าน แต่ว่ามันอยู่คนละทาง พี่เอก็ไม่อยากเข้าย้อนไปย้อนมาเสียเวลา นะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไง พี่จะเรียกรถแท็กซี่ กลับบ้านเอง แล้วลูกน้องคนเนี้ยในออฟฟิศก็บอกบอกไอ้น้องคนเนี้ย นะคะน้องเคที่ว่าให้ เป็นผู้ชายให้ไปเรียกแท็กซี่ให้พี่เอหน่อย แล้วก็บอกว่าบ้านแกน่ะอยู่ก่อนถึงบ้านพี่เองั้นก็นั่งรถไปด้วยกันเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกน้องเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็พูดไปแบบนี้ จากนั้นนะคะพี่เอก็โอเค ก็ไปเรียกแท็กซี่เรียกแท็กซี่มันก็พี่เอก็เลยบอกขึ้นมาด้วยกัน นะคะเดี๋ยวยังไงไปไปด้วยกันเพราะบ้านอยู่ทางเดียวกันเลยแต่บ้านน้องมันถึงก่อน นั่งแท็กซี่ไป คุณเคที่น้อง มันเอามือมากุมมือพี่ จับมือพี่แน่นเลย ทำท่าจะหอมแก้มพี่พี่ก็เลยเฮ้ยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อายแท็กซี่ด้วยก็อืมก็ดึงมือออกมันก็ไม่ยอมดึงมือออกมันก็จับจับจับ แล้วมันก็พูดว่าเหมือนกระซิบ พี่ครับ ผมขอชอบพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทำท่าจะกอดกันเลยก็ไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่งกุมมือก็ปล่อยให้มันกุมมือไปอย่างนั้นดึงมือออกมันก็ไม่ยอมปล่อย จนถึงบ้านน้องคนนี้ น้องเคที่ ก็เลยถามมันว่าเอ้าถึงบ้านแล้วทำไมไม่ลง ก็ให้จอดหน้าบ้านมันก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะนั่งรถแท็กซี่ไปส่งพี่จนถึงบ้าน ก็เลยนั่งรถไปด้วยกัน พอถึงบ้านปุ๊บมันก็ลงไปพร้อมกับพี่น้องเคที่ไปถึงมันก็จับมือพี่แน่นเลย นะคะเข้ามากอด เข้ามาหอมเราก็พยายามผลักอีทำอะไรเนี่ยทำอะไรลุ่มล่ามเนี่ยอะไรเนี่ยเธอเป็นลูกน้องฉันนะอะไรเงี้ยแล้วเธอก็เด็กกว่าฉันเป็นสิบปีทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย มันเปิดเลย พี่เอครับ ผม ชอบพี่เอ ผมชอบพี่เอผมชอบผู้หญิงสไตล์ทำงานเก่งแบบนี้ จะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะชอบพี่เอ ซึ่งมันพูดในรถแท็กซี่แล้วเราก็แบบอึ้งอึ้งไปนะ น้องเคที่นะคะอึ้งอึ้งไปเอาเอออะไรนะคือจะมาชอบได้ไง พี่มีครอบครัวแล้วพี่เป็นหัวหน้าเธอพี่มีผัวมีลูกแล้วนะอะไรเงี้ย นะคะไม่เป็นไรหรอกครับพี่เอจากนั้นมามันก็จู่โจมเลยคุณเคที่ก็กอด ก็หอมก็จูบนู่นนี่นั่นเราเองนะตอนนั้นคือตกกระไดพลอยโจรคุณเคที่ ก็เลยตอบนะคะกอดอะไรกันอย่างนี้กัน สุดท้ายเราก็ไปมีอะไรกัน คืนนั้นที่บ้านของพี่น้องเคที่ จนถึงเช้า นะคะเรามีอะไรกันจนถึงเช้า นะคะน้องมันก็ไม่ยอมกลับก็นอนกอดกันแบบนี้ ในใจเราคิดมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยทำไมฉันมาหลวมตัวมีอะไรกับลูกน้องตัวเองนะคะคิดถึงหน้าลูกกับผัวณคืนนั้น นะคะก็เผลอหลับไปจนถึงเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาไม่รู้ว่าน้องมันตื่นตอนไหน นะคะแต่ว่าเห็นมันทำกับข้าวทอดไข่อะไรเรียบร้อยกาแฟกาแฟ นะคะเราก็อายเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า มันก็ไปหยิบผ้าเช็ดตัว น้องคิตตี้มาให้ ไปอาบน้ำ พี่เอไปอาบน้ำนะครับมันเอาใจสุดฤทธิ์เลย นะคะเหมือนเด็กเอาใจผู้ใหญ่ ไปอาบน้ำเดี๋ยวออกมากินข้าวมาดื่มกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็รีบอาบน้ำคุณคิตตี้อาบน้ำไปแบบโอ้ทุกไปกังวลไปรีบออกมานะคะดื่มกาแฟก็เลยถามว่า ตกลง เธอจะยังไง เธอจะยังไม่กลับใช่ไหมบ้านเนี่ยอะไรเงี้ยตกลงคือมันว่ายังไง ทำไมเรามามีอะไรกัน นะคะ ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะ เราก็เลยพูดปรามๆเหมือนขู่มันบอกพี่เอครับผมชอบพี่เอมาก จะเป็นไปได้ไหมครับเราจะคบกันแบบนี้คบกันแบบจริงจังแต่ว่าคบแบบไม่ให้ใครรู้เหมือนแอบคบกันมันพูดเลยบนโต๊ะอาหารน้องน้องคิตตี้พี่ก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งเฮ้ยคบกันยังไงอะไรยังไง พี่มีผัวพี่มีลูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปฏิเสธกันไปงั้น พอมันกินอะไรเสร็จวันนั้นมาก็กลับบ้านพอไปทำงาน ก็ทำเหมือนคนไม่เคยมีอะไรกัน เหมือนไม่รู้จักกัน นะคะลูกน้องในออฟฟิศก็สังเกตเอ้าทำไมพี่เอกับไอ้น้องคนนี้ไม่ค่อยคุยกัน นะคะเพราะว่ารู้ว่าเราเนี่ยเอ็นดูน้องมัน นะคะเขาก็เริ่มสังเกต นะคะเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าโกรธกันหรือเปล่าจับผิดนะทุกคนนะคะแต่เขาก็ไม่รู้ นะคะก็อยู่อย่างนี้นะคะก็ทำงานก็เดินผ่านกันก็ไม่ทักไม่คุย นะคะทำเหมือนว่าคนไม่ไม่รู้จักกัน อยู่แบบนี้มาประมาณ สองสาม วันได้หลังจากนั้นมา น้องมันกลับบ้านไปมันก็โทรมาหา พี่ โทรมาคุยถามพี่เป็นอะไรพี่โกรธผมหรือเปล่านู่นนี่นั่นโทรมาขอโทษนะคะพี่อย่าโกรธผมเลยผมชอบพี่ผมจริงใจอะไรอย่างเงี้ยสรุปน้องเคที่พี่ก็กลับไปมีอะไรกับน้องมันอีก จะเป็นโรงแรมจะเป็นรีสอร์ทแม้กระทั่งบ้านพักพี่เรามีอะไรกันแบบนี้คบกันมาแบบนี้ นะคะแอบคบกัน เป็นปีน้องเคที่ นะคะในปีที่พี่มาอยู่ต่างจังหวัด ย้ายมาเนี่ยพี่ก็กลับบ้านบ้างในบางอาทิตย์แต่ไม่บ่อย กลับไปพี่ก็ไม่ได้มีอะไรกับผัวพี่นะ นะคะไปทำหน้าที่แม่นะคะอยู่ด้วยกันไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยอย่างพี่กลับบ้านวันศุกร์เสาร์นอนอยู่สองคืนพี่ก็จะต้องรีบกลับมาวันอาทิตย์วันจันทร์ทำงาน เป็นอยู่อย่างนี้มา พี่คบกับไอ้น้องที่ทำงานมานี่เป็นปีแอบคบกันน้องเคที่และพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมันเลย นะคะถึงขั้นรัก ปีเดียวเนี่ย ว่าเรามีอะไรกันบ่อย แล้วพี่ก็รู้สึกประทับใจอะไรหลายอย่าง เรา นะคะเจอกันทีไรเรามีอะไรกันทุกทีเป็นแบบนี้มาทีนี้ถามว่าพี่เนี่ยรู้สึกผิดไหมพี่รู้สึกผิด พี่นึกถึงหน้าลูกพี่กับผัวพี่อยู่บ่อยๆนะคะแต่ว่าตอนที่พี่มีอะไรกับมันเนี่ยพี่รู้สึกละเมอ รู้สึกอยู่ในทุ่ง ลาเวนด้า มันมีความสุข นะคะมัน spark ทุกครั้งเหมือนเด็ก กับผู้ใหญ่แล้วมันเอาใจเก่งมากนู่นนี่นั่น นะคะอยู่ออฟฟิศก็เหมือนกันมันพยายามเสิร์ฟกาแฟซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากผลมงผลไม้ เราก็รู้สึก ชอบแล้วก็รักมันตอนไหนก็ไม่รู้ นะคะรักมากเลยทีนี้ นะคะมีอยู่วันหนึ่ง มันถาม พี่เอว่า พี่เอ ผมเนี่ยกับพี่เนี่ยเรามีอะไรเราคบกันแบบนี้มาเป็นปี ผมอยู่ในสถานะอะไรของพี่ น้องเคที่พี่เองก็ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เพราะพี่ก็มีผัวมีลูกก็ตอบไม่ได้มันถามแบบนี้มาสองสามครั้งมันก็เลยพูดว่า ถ้าผมอยู่กับพี่แบบนี้ไป ผมคงไม่ไหวหรอก นะคะรู้สึกไม่ดี ผมผมว่าเราเลิกกันเถอะเราแยกกันเถอะ นะคะผมไม่สามารถเป็น แฟนพี่ได้หรอกเป็นแบบนี้ ผมไม่สามารถเป็นผัวน้อยพี่ได้มันก็พูดไปหลายอย่างเราก็บอกเธอไม่ได้เป็นผัวน้อยนี่นะเราเป็นคนคบของพี่เราก็คบกันไปแบบนี้ตอนนั้นพี่ยังยื้อเขาน้องเคที่ หาเหตุผลร้อยแปดเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในชีวิตพี่เพราะพี่รักเขาไปแล้วเวลาปีเดียว นะคะเมื่อเทียบกับผัวพี่อยู่กันมาเจ็ดปีพี่ลืมผัวกับลูกพี่ไปชั่วขณะเลยนะตอนนั้น ก็พยายามยื้อเขาเขาก็บอกไม่เอาตอนนี้ผมกำลังคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ยินประโยคนี้ปุ๊บขึ้นมา โอ้โหน้องเคที่รู้สึกโกรธมากรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกอยากทำอะไรอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้ไอ้น้องคนนี้ อยู่เป็นของเราเป็นของเราคนเดียวอะไรแบบเนี้ย นะคะทีนี้ตั้งแต่วันเราบอกว่า มันบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่รักผม นะคะพี่ก็ต้องเลิกกับผัวพี่ครอบครัวพี่ เลือกผมอยู่กับผมผมอยู่แบบนี้กับพี่ไม่ได้งั้นผมก็เราต้องเลิกกัน ได้ยินประโยคนี้เราก็เลยบอกว่าพี่เลิกกับผัวพี่ไม่ได้ ครอบครัวพี่สร้างกันมาไม่ได้ ผมก็อยู่กับพี่ไปแบบสถานะแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปเหมือนกันเลิกกันพอเลิกกันไปน้องที่พี่เสียใจมาก คือแบบเสียใจมากๆเลยเหมือนคนอกหักนั่นแหละ ก็ พยายามโทรไปหาไปง้อน้องมัน ไปง้อเหมือนแฟนคนหนึ่งง้อกันเลย อารมณ์นั้นง้อนะคะหาเหตุผลมาร้อยแปดมาพูดให้เขากลับมานะคะส่งข้อความไป เขาก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างถามอะไรไปก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างโทรไปก็รับบ้างไม่รับบ้าง บางทีถาม แค่ถามไปเขาก็ตอบมาแค่นั้นเองครับครับครับอย่างเงี้ยเรารู้สึกไม่โอเค ก็เลยไปหาเขาที่บ้าน นะคะไปหาเขาที่บ้าน ไปก็ไปเจอครอบครัวพ่อแม่เขา เราก็บอกเราเป็นหัวหน้างาน มาหาน้องมันอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นแต่รู้สึกอารมณ์นั้นคือรู้สึกเหมือนฝืนทำมากเขาก็ออกมาคุยกับเรา เขาก็บอกว่าพี่เออย่ามาบ้านผมอีกเลย เราเลิกคบกันอะไรเงี้ยถ้าพี่เลิกกับคนของพี่ไม่ได้และอยู่กับผมไม่ได้พี่ก็ไปอยู่กับครอบครัวของพี่ผมไม่สามารถเป็นแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าพี่ไม่มีสถานะให้ผมเลยคบกันเป็นปีแล้วผมก็ไม่โอเค มันก็เข้าบ้านไป ก็กลับมาบ้าน น้องเคที่กลับมาว่ามาชั่งใจว่าตกลงเนี่ย เราจะเอายังไงกับกับชีวิตดี นะคะจะเลือกน้องคนนี้ชีวิตครอบครัวก็ต้องพังและเรามีครอบครัวที่สร้างกันมาอย่างมั่นคงแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว เราคงไม่เลือกนะคะแต่ใจก็แบบโหยหาคุณเคที่ พยายามโทรไปหาเขาไปง้อเขาเพื่อที่จะนัด แล้วก็มีอะไรกัน คือมันลงไปเยอะมากแบบคลั่งมาก นะคะคือแบบว่า แบบนั้นเลย ตัดใจไม่ได้เลยคุณเคที่รักอยู่แบบนี้นะคะรักรักมาก ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องให้สถานะอะไร พี่เอคะ พี่เอเป็นคนไม่ใช่คนโสดนะมีครอบครัวมีผัวมีลูก น้องมันอะโสด นะคะคนโสดทำอะไรก็ได้ แต่ถามว่าเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเราเป็นสิบปีเขาจะ มาหมดอนาคต หมดโอกาสของเขากับเราที่อายุมากกว่าเขามันจะเป็นไปได้ไหมคะ เขาคงคิดว่าอยู่แบบนี้ก็คงไม่มีอนาคตอะไร นะคะและพี่เอให้สถานะอะไรเขาไม่ได้หรอก จะเป็นแฟนอีกคนจะเป็นคนคุยก็ไม่ได้นอกจากสถานะชู้อย่างเดียวเลย นี่คือคนมีชู้นะคะพี่เอ นะคะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่เอเลือกในสิ่งที่มันถูกต้อง ถูกใจไม่เอาค่ะ เห็นไหมพี่เอเลือกถูกใจห้ามใจตัวเองไม่ได้ ก็ไปแอบคบกับน้องจนพลาดพลั้งมีอะไรกันไม่รู้ว่าพลาดพลั้งหรือว่าอะไรเป็นปีอะทุกคนปีหนึ่งมันนานนะ นะคะบางทีบางครั้งลืมครอบครัวไปเลย ลืมหน้าลูกไปด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถ หักห้าม ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ฉะนั้นถ้าวันนี้พี่เอสามารถหยุดได้ นะคะ พี่เอก็คงไม่โทรมาเล่าให้เคที่ฟังแน่ๆซึ่งตอนนี้เพื่อนๆพี่เอยังเลิกไม่ได้นะและไม่รู้ต้องทำยังไงถึงจะเลิกถึงจะเดินออกมาได้จากไอ้น้องผู้ชายคนนี้ คือต้องไปทำงานเจอหน้ากันทุกวันมันทำใจยากแล้วมันทำยากจริงๆน้องเคที่ มันยากค่ะพี่เอแต่มันต้องทำและมันต้องทำให้ได้ ไม่เช่นนั้นพี่ก็จะเสียครอบครัวพี่ไป นะคะพี่เลือกเอาก็แล้วกัน ว่าระหว่างน้องที่เพิ่งเจอปีหนึ่ง นะคะซึ่งเราบอกว่าเรารักเขามากเนี่ย กับครอบครัวกับผัวกับลูกของเราเราจะเลือกใคร เรากล้าเสี่ยงไหมล่ะคะ นะคะเพราะน้องมันเป็นคนโสดเนี่ยแล้วก็อายุอย่างน้อยเขากล้าอยู่แล้ว เขาก็คงจะยื่นข้อเสนอพี่เอแหละว่าถ้าเกิดพี่เอรักเขาก็ต้องเลิกกับผัวได้ นะคะถ้าพี่เอเลิกไม่ได้ก็แสดงแสดงว่าพี่เอไม่ได้รักเขาหรอกน้องก็ต้องคิดแหละเขาก็มีโอกาสที่จะไปเจอคนนั้นคนนี้คนอื่นๆโอกาส ของเขาเยอะแยะ นะคะพี่เอเราต้อง กลับมามองดูตัวเองแล้วก็ย้อนกลับมาคิดแล้วว่าวันนี้เราเป็นอะไรเราทำอะไรอยู่ ผิดหรือถูก ถูกหรือผิด นะคะ เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราทำผิดแล้วเราแอบมีชู้ นี่ต้องบอกว่าแอบ เพราะเพื่อนๆที่ทำงานก็ไม่มีใครรู้ จะรู้ได้ไง คือพี่เอเป็นหัวหน้าพี่เอก็มีครอบครัวมีผัวแล้ว มีลูกแล้ว นะคะ เปิดเผยกับใครได้ไหม ไม่ค่ะ เป็นแค่คนที่ไปมีอะไรกัน จบแล้วก็แยกย้าย รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั้นค่ะ เชื่อเถอะ ฉะนั้นเลิกวันนี้ก็ ไม่สายหรอก ทำสิ่งที่มัน ผิดแก้ไขให้มันถูกต้อง นะคะพี่เอเคที่เป็นกำลังใจให้กำลังใจพี่เอตลอดเลยนะนะคะพี่เอมีอะไรก็โทรมาคุยกันได้และขอบคุณที่ไว้วางใจให้แชร์เรื่องราวของพี่เอฝากให้กับทุกคนไว้ได้คิด นะคะว่าไอการเผลอใจเผลอกาย นะคะจนทำให้เกิดเรื่องราว แบบนี้จนรู้สึกรัก แบบนี้แล้วเวลาจะถอนตัวมันยากนะรักไปแล้วนี่ทุกคน ยากนะแต่คำว่ายากที่ขอย้ำไม่ได้หมายความพี่เอจะทำไม่ได้ ยากเนี่ยเราทำได้นะ นะคะเราทำได้แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยแหละพี่เอ นะคะแต่ว่าหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำไม่ได้นะคำว่ายากทำได้และหลายคนก็ทำสำเร็จมาแล้วถ้าพี่เอกล้าเดินออกมา วันหนึ่งพี่เอมองย้อนกลับไป พี่เอก็จะอาจจะขำตัวเองก็ได้ว่าเออกูไม่ไม่น่าไปพลาดอะไรกับไอ้น้องคนนี้เลยอะไรเงี้ยปล่อยให้น้องมันไปมีอนาคตของมันเถอะค่ะ เขายังหนุ่มอยู่ นะคะก็ยังมีอนาคตอันไกลเราเองก็มีครอบครัวที่อบอุ่นของเราแล้วทำไมเราถึงจะกล้า ปล่อย ครอบครัวของเรา นะคะพี่เอปล่อยมือเขาเป็นไปไม่ได้เนาะทุกคนเนาะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับทอล์กนี้ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาได้เจอกันทอล์กหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะไปแล้วนะคะ